สวัสดีครับ มาถึงแม่งก็เอาเลยเหรอ จัดไปค่ะ อาจจะมีเสียงพลุนะครับ <coughs> เนื่องจาก พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่ง ปีใหม่ที่แท้จริงนะครับ ใหม่มากเลยนะครับ อาจมีเสียงพลุนะ ขออภัยไว้ก่อนเลยอันนี้ พี่กี้นี่มีชุดใหญ่ไฟกระพริบไปแล้วนะครับ โคตรเร้าใจ skill พิเศษย่ออุ้ยย่อเป็นไงล่ะ ทักษะพี่สูง
別にいらないもん。ロックローデット。
เมเพลงดาบพิฆาตว้าย่อย่อสวย เฮ้ย หลบแบบดิจิทัล เม ทำไมเธอต้องปิดกับดักพวกนั้นด้วยล่ะ เราไม่ได้เป็นสุดยอดแฮกเกอร์แบบโบเนียนะ แบบนี้ไม่เสียเวลาแย่เหรอ เคียน่า เธอเคยได้ยินคำว่าตัดไฟแต่ต้นลมไหม ตัดลมแต่ต้นไฟมันแปลว่าอะไรเหรอ อะไรวะเนี่ย หรือก็คือถ้าเรายอมเสียเวลาที่นี่นิดหน่อย ก็ไม่ต้องคอยมากังวลเรื่องกับดักอีก
館長と一緒にいると
ใช่ใช่กับดัก
安心します。
แล้วก็ไม่ต้องมาคอยกังวลกับดักอีกนะโปนะเมเอ้นะเคียน่าคุง
ここは譲れない。
มาเลยนี่ไงนี่ไง เพลงดาบซามูไรย่อส้นตีนเคียน่า Access
負けるもの
ฮองไกสัตว์ประหลาดฮองไกสู้ไม่ได้ ต้องใช้เม ต้องให้เมจัดการนี่ไง เรียบร้อยค่ะจบไปใช่ไหมในเรื่องช่วงแรกไม่ยาว ไม่ค่อยยาวเนาะ ดีเนาะ ช่วงหลังๆรู้สึกว่าไม่อ่านเยอะชิบหาย ข้างหน้าน่าจะเป็นด้านท้ายของยานสินะ เออ ฮิเบโกะบอกให้เรามารวมตัวกันที่ท้ายยาน แล้วยึดไว้เป็นที่มั่นใช่ไหม แต่รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ เออเม เธอนี่ชอบคิดมากอยู่เรื่อย มีฉันอยู่ทั้งคน ยังต้องกังวลเรื่องศัตรูอีกเหรอ
よーし。
โอ้ย เคียน่าทำไมห้าวจังเลยเด็กน้อยเด็กดี อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่มีอะไร Optimus Rider Kick
私の出番奪わないで。
Rider Kick แมวเหมียวนี่เตะก้านคอ
別に
ตีไม่เข้า เมย่าเพลงดับ เวทมนต์ ย่า จอบหลอยนะมึงส้นตีน สำรวจ เอาละ งั้นก็ลุยกันเลย เดี๋ยวก่อน
館長、
อะไรเหรอ
起きて。キアナちゃん、危ない。
เมเคียน่าระวัง
こいつ、
เมเคียน่าระวัง
私が倒したやつじゃないの。
บ้าจริงฉันไม่ได้จัดการเจ้านี่ไปแล้วเหรอ มั้ง
温泉に入りたいわ。
จัดการอะไรมันหนีไปได้ตอนนั้นอะ
了解です。
เดี๋ยวกูจัดการเอง เดี๋ยวมือโปรจัดการเอง มือโปร เฮ้ยมันแปลงร่างเฮีย มันแปลงร่างเป็นร่างไฟ เคียน่าตีไม่เข้าเลย ต้องใช้เมย์แม่งเลยตีเข้า อะไรอะไรอะไรมันทำอะไร โอ้โห
くそ、
หน่อย
どうしてこんなに強いの。
มันแข็งแกร่งกว่าที่คิดไว้
こんなところで
ฉันจะ ฉันจะมาแพ้ที่นี่ไม่ได้
倒れるわけ。キアナちゃんだけで。
ฉันต้องช่วยเคียน่า
第三律者の活動範囲
ตรวจพบพลังงานแฮกเชอร์
制限プログラム
ที่สามเปิดใช้งาน ระงับการทำงาน
地獄に落ちるがいい。
ไปให้พ้นพวกเกะกะ พลังแฮชเชอร์ เอาไปกิน นี่ไงพลังแฮชเชอร์ ตายอย่างเร็วแม่ง มันจะตายอยู่แล้ว
メイ姉様、
พี่เมย์เคียน่า
キアナ。ブローニャ、もっと急がなくては。
โอเนียต้องเร็วกว่านี้
解読完了。
ถอดรหัสเสร็จแล้ว
ブローニャちゃん、よかっ
โปเนีย เธออยู่ที่นี่เองเหรอ
た。あなたも無事だったの。
ดีจังที่ไม่เป็นอะไร
メイ姉様。
พี่เมย์ อุ้ยเมย์มันปลดพลังแฮชเชอร์ตั้งแต่ตอนนี้เหรอ
温泉に入りたいわ。
ใช้พลังแฮชเชอร์ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ แต่กว่าจะไล่ร่างแฮชเชอร์เต็มๆมาก็ โคตรโคตรนานเหมือนกันนะ เคียน่าได้ก่อนมั้ง โปเนียก็ที่คนที่สองหรือเปล่าวะ แล้วก็มาเมย์นะครับ พลังก็ตื่นช่วงแรกนะ เออ ตื่นตื่นก่อน ตื่นก่อน คุม คุมยังไม่ได้ ช่วงช่วงหลังๆกว่าจะคุมได้ก็มีเนื้อเรื่องเสริม เนื้อเรื่องเสริมเข้ามาโคตรเยอะนะครับ กว่าจะมีแต่ละร่างได้แม่งใช้เวลาโคตรนานเลย ไม่ต้องเดานะว่าได้ตัวอะไรนะ บอกตรง <laughs> คนไม่ต้องสืบอะไรเยอะว่าได้ตัวอะไร ก็รู้ๆกันอยู่ โปเนีย กลับมาแล้วพี่นะ ในที่สุดก็โผล่หัวมาพี่นะโปเนีย ข้ากำลังรอเจ้าอยู่เลย ได้ปืนใหม่ด้วยนะ โคตรสูตร โคตรสูตร เอาเลเวลอาวุธ เดี๋ยวเราก็เล่นตามมันไปนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ อัพเลเวลตัวละคร
中層ウサギじゅうきゅうシーオブノビット。
เลเวลเจ็ด โอเคไหม ต่อสู้ได้ไหม ด่านที่หก โปเนียมา ช่วงแรกมันก็ช่วงแรกจริงๆนะ ขอไฟเขา ฉันเข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจสถานการณ์แล้ว โปเนีย ฝากดูแลเมย์ด้วยนะ พันตรีฮิเบโกะ โปรดวางใจ อาการของพี่เมย์ทรงตัวแล้ว ตอนนี้เธอกำลังขี่หลังเคียน่าอยู่ ส่วนโปเนียจะจัดการพวกศัตรูเอง จริงสิฮิเบโกะ ระบบจำกัดการทำงานที่เมย์พูดถึงคืออะไรหรอ แถมยังมีเวลานับถอยหลังด้วย ทำไมฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เรื่องมันยาว พอจบภารกิจแล้วฉันจะอธิบายให้เธอฟังเอง มีสต็อป มี ขออภัยนะคุณผู้ชมแม่งเสียงผู้
ここで少し寝てもいい。
กูเผลอนิดเดียวมึงเปิ้งเปิ้งเออ มันจุดใกล้ๆเองนะเนี่ยไม่ใช่ไกลๆนะ จุดใกล้นิดเดียวเอง
本気で私に勝てると思ってるの？ブローニャ、作戦地点に到着。
กดค้าง
ファイヤー。えい。
เออ เข้าใจแล้ว ถือว่าแรงดีนะ โคตรแรงเลยเป็ด แฮกระบบ แฮกระบบอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
射撃開始。
เฮ้ย นี่ เสียเวลาว่ะ เสียเวลาว่ะ
絶対メイ
แจกมาจับส้นตีนกันหน่อย เออ จ้า
ブローニャ、作戦地点に到着。
อันนี้ละสมจริงขึ้นเยอะเลย แฮกเกอร์
システム警告発射。ファイヤー。
นี่ นี่
えい。
นี่
解禁、ボイド、エクスプロージョン。
แบ็คโฮ
よーせ。
เปิดด้วยพี่เมย์ แล้วก็เกียร์ หน้าคุ้ง
私の出番奪わ
โอ้ยโคตรสุด หืม ยังไงเปลี่ยนด่านเหรอ เออ เม ไอ้เคียน่า นี่ฉัน เม อะไรวะ พี่เม โปเนีย เอ๊ะ เธอเป็นคนช่วยเราให้เข้าถึงด้านในของยานสินะ การต่อสู้ราบรื่นดีไหม ทุกอย่างราบ ทุกอย่างเรียบร้อยดี พี่เมย์ระวัง ไอ้ระบบป้องกัน <laughs> ภายในยานฉันเคยเจอมาก่อน การแฮ็กไม่ใช่เรื่องยาก เคียน่าล่ะ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ฉันสบายมาก ให้วิ่งมาราธอนแล้วแบกเมย์ไปด้วยยังได้เลย เฮ้ย มึงจุดตักหนาวะ ว่าแต่โปเนียที่เธอบอกว่าเคยเจอมาก่อน หมายถึงตอนที่ยังอยู่กับดอกเตอร์เทสลา ดอกเตอร์หัวรังนกเหรอ กูอ่านไม่ออกอันนี้ ไปเรื่อย ทั้งสไตล์การออกแบบและโลโก้ของที่นี่ดูคล้ายกับเป็นอย่างมาก แต่ทำไมยานที่ไร้คนขับแบบนี้ถึงปรากฏขึ้นได้ โปเนียไม่เข้าใจจริงๆ
眠い。ここで少し寝てもいい？
โปเนียไม่เข้าใจจริงๆ โปเนียไม่เข้าใจจริง
ぼーっとしてるの？
ๆย่
艦長。
อย่อ ย่อ ย่อ
ロックアンドロール。
เปิดมาก็เจอตัวโหดเลยนะ เออเหี้ย Honkai มึงทำอะไรกู ย่า <coughs> เมโพเคน่า วางฉันลงเถอะ ฉันไม่เป็นไรแล้ว เอ๊ะ หายเร็วขนาดนี้เลยเหรอ พี่เมย์อย่าฝืนตัวเองเลย ฉันไม่เป็นไรจริงๆ ขอบใจพวกเธอนะที่เป็นห่วงฉัน พี่เมย์อย่าฝืนตัวเองเด็ดขาดนะ ที่โปเนียหนีออกมาจากได้ก็เพราะความช่วยเหลือของพี่เมย์ ดังนั้นในเวลาแบบนี้ก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวโปเนียเถอะ อ๋อ มีอะไรเหรอเคียน่า เมย์เธอไม่อยากให้ฉันแบกเพราะกลัวฉันรู้ว่าเธออ้วนขึ้นสินะ เอ่อ เธอเนี่ยนะ เมย์อ้วนขึ้นเหรอ แผนควบคุม
どこへ行くのよ。迷っちゃいそう。眠い。
พี่เมย์อ้วนเหรออึเหี้ย
ここで少し寝てもいい？
หยุดดีเหี้ยกูปิดเครื่องแล้ว เออ
なめるなよ。
จ้า จ้า โหแม่งโดนทุกดอกเลย จ้า
我の前に立ちふさがる愚か者め、
อย่าไปเกะกะขวางทาง
粉砕してやる。
อาจจะบทขยี้เออ เย็ดเป็ดเอ้ยตกใจหมด โอ้ย เกมเมอร์แบบนี้อยู่ไม่ได้อยู่ยากแล้ว ไม่มีห้องอัดแม่ง ดังให้ผายเลย จุดพ่อจุดแม่ ไม่ไหวแล้ว กูจะรอให้คนจุดยังไม่นานเนี่ย จบ โอ้ยทำไมปีใหม่ต้องจุดพลุวะ มันหมายมันคืออะไร กูถามหน่อย แม่ โอเคจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ